Sis คะเนี่ยหมั่นไส้มันมานานแล้วค่ะ น้องนะคะ สร้าง account ปลอมของยายน้ำหวานมาค่ะ จะลงโซเชียลน้องจะโพสต์เรียกแขกเลยค่ะ
เอาเลยค่ะคุณน้อง เขียนด่าบริษัทก่อนเลยนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วค่อยมาโพสต์ด่าคนในออฟฟิศให้คนอ่ะเกลียดมันทั้งบริษัทไปเลยค่ะ
ประกาศเงินหนึ่งล้านบาทของบริษัทหายไป ทุกคนคือผู้ต้องสงสัย
เขียนด่าบริษัทก่อนเลยนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วค่อยมาโพสต์ด่าคนในออฟฟิศให้คนอ่ะเกลียดมันทั้งบริษัทไปเลยค่ะ
อุ๊ย เที่ยงพอดีเลยค่ะ โพสต์เรียกแขกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
One two three go!
อ้าว สวัสดีจ้าน้ำหวาน หวานจนขมเลยนะ
พวกปากอยากใจอยาก
เออแกแก ได้เห็นโซเชียลเด็กใหม่หรือยัง
อ๋อยายเด็กใหม่แผนก marketing อะเหรอ
ได้ข่าวว่ามีสีเลี้ยงด้วยนะแก
จริงอะ
ใช่
หน้าใสๆอย่างนั้นเนี่ยนะโอ้ยเห็นข้างนอกหน้าตาใสๆข้างในเน่าหนอน ไปไปไปกินข้าวกันเถอะแกไปไป
แผนของเราสำเร็จ เก่งมากเลยค่ะคุณน้อง ได้ผลสุดๆ สมน้ำหน้ายินน้ำหวาน มีแต่คนเมากันทั้งออฟฟิศ
ใช่ค่ะ sis I hate her ค่ะ ชอบป่าหน้าเค้กน้องตลอดเลย Hello why you come here baby เออมาถึงนี่เลยเหรอ sis คะ ขออนุญาตไปทำธุระแถวนี้แป๊บนะคะ แป๊บนะคะ บีบีมาหาเขาถึงที่ก็ไม่บอกเลยนะ บูบูว่าคิดถึงนะเนี่ย
ก็มันอดใจคิดถึงพี่ไม่ไหวนี่ครับ
ตายตายตายแล้วอย่าพูดแบบไอ้อย่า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 พี่ทำงานต่อไม่ได้แล้วนะ
จริงเหรอครับ
กินอะไรหรือยัง
ยังเลยหิวมากครับ
หิวไหม แต่ตอนนี้พี่ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ กินพี่แทนก่อนได้ปะล่ะ
ดีเหรอครับ
นี่มันไม่ใช่เฟซน้ำหวานนี่ ฉันรู้ละ แต่มือใคร ใคร
ใคร
ปิดเถอะเคนจัง แล้วเราจะเอาไงต่อดีอ่ะ
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวรู้เลย จาก ไอ พี address เป็นคนออฟฟิศเรา ผมพร้อมแล้ว เรามา phishing กัน
เคนจังไปตกปลาที่ไหนเหรอ
อุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ย cute smart handsome อ่ะสเปคเลยอ่ะ อะไรเนี่ย Not finished yet นะ วัวแวไม่จบไม่สิ้นนะ ก็ได้ก็ได้ตอบก็ได้ ว้าย ตายแล้ว หล่อไม่เกรงอกเกรงใจใครเลยอะ นี่เสียงดังไปป้าวะ ทำอะไรกันนะไม่สนใจหรอก ส่งมาอีกแล้ววอลเวตลอด
ชิคกี้
อุด
ทำไมถึงทำอย่างนี้ ทำไมถึงสร้าง account ปลอมเป็นชื่อน้ำหวาน
เอ๊ะอะไรยังไง I don't understand นะฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ ไอ พี address นี่มันก็เห็นอยู่ชัดๆ มันเป็น digital footprint เวลาเราไปโพสต์บนโลกโซเชียล มันก็สามารถแกะรอยตามได้ แต่คิดว่าโพสต์ account ปลอม แล้วจะไม่มีใครจับได้นะ
เรื่องนี้ต้องถึงหูบอส
ชิกกี้พรบคอมพิวเตอร์ถูกแอบอ้างทำให้เสียชื่อเสียงถูกเกลียดชังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ คุณสามารถแจ้งความกับตำรวจได้นะครับ
น้ำหวานเราขอโทษนะ I'm so sorry อย่าแจ้งตำรวจเลยนะเราขอโทษจริงๆ
เอาเหอะชิคกี้งั้นเอาอย่างนี้ เธอโพสต์ลงโซเชียลเราบอกว่ามันเป็น account ปลอมที่เธอสร้างขึ้น แล้วเธอต้องไปขอโทษทุกคนที่เธอโพสต์ด่าโดยที่ใช้ชื่อฉันไปนะ เราจะให้อภัยนะ และเราจะไม่แจ้งตำรวจ
ได้เลยเดี๋ยวเราจะไปลบโพสต์ account ออกให้หมดทันทีเลยนะขอบคุณมากนะ
โอเค
ถึงคุณน้ำหวานจะยกโทษให้แต่ผมในฐานะหัวหน้าผมจำเป็นต้องแจ้งเรื่องนี้กับทาง เอช อาร์ แล้วผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ทางนั้นแล้วกันนะครับ
แม่อย่าทำร้ายหนู หนูตกงานไม่ได้
ในที่สุดความจริงก็เปิดเผยว่าชิกกี้แอบอ้างเป็นน้ำหวาน สร้าง account ปลอมทำให้เกิดความเสียหาย เหมือนสุภาษิตที่ว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว แต่สิ่งที่ชิกกี้พูดกับเด็กหนุ่ม มันยังไงกันนะ
อยากจะขอยืมเงินพี่สักก้อนหนึ่งได้ไหมครับ
เยอะไหมอ่ะเดี๋ยวพี่จะโอนให้เลย
ขอสักหนึ่งล้านได้ไหมครับ
หนึ่งล้านหรออืมสบายมากเลยพี่ขอดูเงินใน SCB Easy App พี่ก่อนนะถ้าพี่ให้ล้านหนึ่งแล้วอ่ะจะให้อะไรพี่นะ
พี่อยากได้อะไรผมก็ให้ได้หมดเลยครับ
อืมอย่าพูดอย่างนี้พี่เอาทุกอย่างเลยนะอย่าพูดอย่างนี้
หรือชิกกี้จะเกี่ยวกับเงินหนึ่งล้านที่หายไป